กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะก็วันนี้มาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Bomber Crew หรือเปล่า Crew ที่แปลว่ากลุ่มนะครับก็ โอเคเริ่มเกมมา กันเลย อ่าได้เวลาเขาบอกว่าจัดการเป้าหมาย มึงไม่สอนอะไรกูเลย โอเค กดซูมเข้าซูมออก ซูมเข้าซูมออกแล้วไง กดคลิกขวา กดคลิกขวาโฮไว้ สามารถ move ได้หมุนมุมกล้อง โอเคกดเมาส์กลางเพื่อเล็ง อ่า ประมาณนี้ โอเค ไหนวะ ก็มีอันเดียวใช่เหรอ อ่าหาไม่เจอโอเคอยู่นู่นนู่นนู่น <laughs> เฮ้ยผมหาไม่เจออ๋อนั่นไงนี่นี่ บินเหนือหัวไปเลย โอเคโอเคล็อก target เรียบร้อย ยังไงต่อ เอาละคลิกอ่า gunner โอเคคลิก gunner มาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเร็วๆหน่อยสิ นาทีเป็นนาทีตายเว้ย gunner เรายิงนะ โอเคซูมต่อ เอางี้ ตอนนี้ก็เป็น tutorial อยู่นะครับนะเรียกว่า tutorial เลย มาถึงก็ให้เราบินเลย โอเค You Navigator จะสร้าง marking for you target navigation mark โอเค เป้าหมายต่อไป เลี้ยว หน้าตาน่ารักจริง เครื่องบินอะไร เออได้รับรายงานว่ามีศัตรู flight return เอ่อกับอ่าที่ area นี้ก็กลับฐานมาแล้วกัน โอเค รู้สึกว่าจะมีเรดาร์อะไรว่าไงอะ โอเคอยู่ตรงนู้นใช่ไหม สแกนสแกนเราเห็นข้าศึกแล้ว ก็มี มีข้าศึกเยอะข้าศึกแน่น โอเค จากนั้นในในใน navigator ไปตรงนั้น โอเค ยิง ปิ้วปิ้วปิ้ว เฮ้ยผมว่าให้ป้อมปืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า โอ้ยโดนยิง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  โดนยิง โอ้มันไม่มีหลบเลย ยิง กระหน่ำยิงเข้าไป มีแค่คนเดียว เปลี่ยนคนขับมาช่วยยิงเลย Spitfire Target Reporting Reporting ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น อ่า ไหนวะ ยิงร่วงไปแล้ว ตรงนู้นมาอีก มาอีกตัว สอยมันสอยมัน โอ้สอยเรียบร้อยแล้ว โอเค เหมือนจะมาอีกนะ ตามเรดาร์นะ รถ อ้าว ไม่ใช่ถึงฐานแล้วนี่หว่า เตรียม landing กดที่คนขับ โลเกีย อ่า มาแล้ว ปล่อยลอกมาแล้ว เรียบร้อย Air Base อ่า Target Landing Gear Low เมื่อ Pilot อ่า อ่า จะ landing อะนะ ประมาณนั้นแหละ โอเค ตอนนี้น่าจะวนเครื่องก่อน นี่จริงว่าเราขึ้นก็ได้ วนยังไม่ถึงเลย อ่า ตอนนี้มีเครื่องบินคุ้มกันด้วย อ่า เอาละ เตรียม landing ตั้งลำให้ตรง อ่า return to the base Speak Spirit Fire Leader หัวหน้า Spirit ชื่อ Spirit น่าจะเป็นยศฉายา เตรียมลงจอดอย่างสวยงาม อ่า เนี่ยครับ เกม Bomber Crew โอเค mission สำเร็จแล้วนะ นี่ครับ tutorial แต่น่าจะยาวอยู่ โอเค เราได้เครื่องบินใหม่ใช่ไหม Target of the Tonight Return โอเค กลับไปอย่างปลอดภัย ซามูเอล แม็กเคนซิล เฮอร์เบน แม็กมิลเลียนนะครับ เดนนิส ลีกาลิก <laughs> อ่านผิดแน่เลย เอ่อ ซาลาน มอลลี่ นะครับ มอลลี่ มอลลี่ นะครับ ประมาณนี้ครับ อ่านมั่วๆ โอเค แล้วเขาบอกให้ทำอะไรต่อนะ เกมนี้ คือง่ายๆครับ เกมเราจะรับบทเป็น อ่า ในหน่วย หน่วยทหารที่ต้องขึ้นเครื่องบินไปทำภารกิจนะ หน่วยเครื่องบิน โอ้มีรับผู้หญิงด้วยเนี่ย อ่ะ โอเค เขาบอกให้ recruit มาใช่ไหม ดูจากทรงแล้วเนี่ย มันขึ้นอย่างนี้นะครับนะ แต่ว่าตอนนี้เรามี เอ่อ เรายังขาด คือเรามีพลขับแล้ว อ่า Navigator Radar พลปืนหนึ่งท่านนะครับนะ แล้วก็ยัง เรายังขาดพลปืนตำแหน่งที่สอง อ่า ช่างเครื่อง แล้วก็พลตอร์ปิโด โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อน เอ่อ พิปพิน แม็กโด แม็กโดนา นะครับนะ มีความสามารถเป็นช่างนั่นเองนะครับนะ มีความเอาตัวรอดนิดหน่อย มี speed หนึ่งร้อย เอ่อ ปิดก่อน แอนทอมสัน มีผู้หญิงด้วยเนี่ย รับหมดใช่ไหม รับหมด อ่า มา มาดูคนอื่นต่อ เอนจินเมอร์เลมอร์เลน ดูคนอื่น อ่า เจนไอ เจนส์ อันนี้อ่านยากจริง วินโกรฟ อืม แต่ส่วนใหญ่เป็น โอเค มีอย่างละสองใช่ไหม เฮอร์โอ ฟอร์เบน นะครับนะ เอ่อ อ่ะ พลปืนก่อน อาร์ติคูดพลปืนตำแหน่งสองไป มีคนใหม่มา ทอมัส ไมล์ เป็นตอร์ปิโด โอเค ตอร์ปิโด โอเค รับเลย ที่เหลือเราก็จะต้องการทหารช่าง สักคน อ่า เป็นแก๊งชายล้วนดีกว่า เอาพิปพินมาแล้วกันนะ หรือว่าพิปพินไม่ดีเลย เอ่อ เออเจนนะ เออเจน เอาพิปพินดีกว่า เรียกง่ายดีชื่อไม่ใช่เลย โอเค recruit ครบแล้ว หน่วยเรา นี่ไปที่คลาวเกียร์ เอาละหน่วยของเรามี อ่า คนใหม่มานะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจัดการก่อนหน่วยช่าง เอ่อ เองใส่ จัมสูทใช่ไหม ไม่ใส่อะไร basic อืม winter jump ช่างเครื่องก็ใส่แบบนี้ใช่ไหม ใส่เหมือนเขาแต่มันไม่มีอะไรมาก โอเค ใส่หมวก ใส่เหมือน เออ แต่งตัวให้เหมือนกัน น่าจะครบมั้ง โอเคนะ แล้วก็ โอเคใส่เกราะ ใส่เหมือนกันหมดช่วยไม่ได้นะ มีชุดแค่นี้แต่งตัวเหมือนกัน อ่าเขาเรียกไงงบประมาณมีแค่นี้วะเสียใจด้วยไอ้สอง มีอะไรก็ใส่ไปแล้วกันนะ เป็นเรื่องมากเลย เกราะ เออใส่ฟูลแบบนี้ก็ได้ง่ายกว่าเยอะ โอเคเรื่องเกียร์ของทหารเราน่าจะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่งตัวกันเรียบร้อยหมดแล้วเป็นทหารกันหมดแล้ว training เอ่อ ยังอะต้องรอเลเวลก่อน aircraft เครื่องบินเรา มีอะไรมั้งเนี่ยเราเปลี่ยนสีได้ด้วย เอาสีเดิมแหละ โอ้มีลายแวมไพร์ ที่ผมชอบแวมไพร์ผมตั้ง นี่เป็นฮาโลวีน ตัวปีก นี่ bomb cloud โอเคไม่เป็นไร อย่างอื่นเราไม่ว่ากัน gunner อย่างอื่น อันนี้อะไร เอา World Trust น่าเป็นป้อมปืนล่างว่ะ แต่ว่าโคตรแพงเลยพันเจ็ดเราไม่มีตังค์ ช่างมัน Survival ยังไม่มีอะไร อ่า Wing Equipment กล่องพยาบาลใช่ไหม Equipment สองที่ดับเพลิงตรงนี้ ตั้งไว้ถึงสล็อตก่อน อ่าบอมหนึ่ง อุ้ยมันต้องพันหนึ่ง คือเราติดอ่าที่ดับเพลิงกับ ชิลลิ่งไปก็ได้มั้ง ร่มชูชีพไม่น่าจะจำเป็น น่าจะรอดกลับมา เพราะมัน tutorial อยู่ โอเค เราเริ่มภารกิจเลยดีกว่า ไปอย่างไวเลย เอาละ นี่ภารกิจเป้าหมายคือทิ้งระเบิดนะ bomb run แล้วก็ run แล้วก็ picture ระเบิด วิ่ง แล้วก็ถ่ายรูป โอเค ไป picture น่าจะประมาณนั้นนะมั้ง เอาละ dummy target เรียบร้อย ระเบิดพร้อม มีการทดสอบนะครับ Training Navigator ในแบบโอเค Take off เราจะบินในระนาบต่ำ Navigator ระบุเป้าหมาย โอเค ขึ้นแล้ว ล้อขึ้น โอเค เป้าหมายเราอยู่ตรงนู้น แล้วก็เซตพลเป็นทิ้งระเบิด คลิก the door ระเบิด อ่า แล้วก็รอปล่อย ใกล้ถึงเป้าหมายยัง ใกล้แล้ว เตรียมหย่อนไปได้เลย ในสาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย โอเค เป้าหมายต่อไป อ่า ปิดประตู Commander เอ่อ กลุ่ม Invade Report Activity Cross คืออะไร อ่า เดี๋ยวหาก่อน Get photograph เมื่อ going search from return watching enemy fight โอเค อยู่ตรงนู้น อืม โอเค เราเจอเป้าหมายที่ต้องถ่ายรูป เก็บภาพ เก็บภาพ Target on radar เดี๋ยวรอก่อน รอภาพก่อน ใจเย็น ขอแชะก่อน ไม้ โอเค เสร็จงานแล้ว กลับฐาน พลปืนกลับประจำที่ ตอนนี้เรดาร์ปกติครับ ไม่มีอะไรแรกๆคงไม่มีอะไรบ้าง คงไม่ได้สู้กันเยอะแยะนะ เท่าเพราะมันเป็น tutorial อยู่ แต่เครื่องบินก็โอเคนะ เอา Navigator ล็อกเป้า Mark Target อ้อแย่แล้ว เครื่องตก เอ้ย เอ่อ ความเร็วตก เอ่อ ช่าง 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 ช่างปืนอยู่ไหน โอเค ช่าง ไปซ่อม ความเร็วตก ความเร็วตก ไม่เดี๋ยวมันคืออะไร อุณหภูมิใช่ไหมมันเรียกอุณหภูมิป่ะ โอเค ซ่อมก่อน ซ่อมก่อน ระหว่างซ่อมก็เตรียมร่อนลง ตอนนี้แม็กดอนน่า <laughs> ดรอนน่าดอนดอนน่าแม็กดอนน่าแล้วกัน โอเค เสร็จแล้วครับจ้างั้นกลับไปนั่งที่เลย มันเป็นยศอะไรกันบ้างวะเนี่ย สิบเอกป่าวะ โอเค น้ำมันสิบเก้าอยู่ได้สิบเก้านาที โอเค เตรียมวน เอาละ เราจะเตรียมลงจอดกันนะ สาวๆ เตรียมตัวรับแรงกระแทก อืม อันนี้การซ้อมบิน ทิ้งดี จะว่าไปเกมมันมีโซโล่ด้วยนะ โซโลโมชั่น อย่างงามๆล้อแตะพื้น เรียบร้อย เสร็จภารกิจนะครับนะ โอเค สำเร็จภารกิจเรียบร้อย ได้มาเก้าร้อย โอเค return ซ้ำ มีชีวิตอยู่กันครบดี ไม่ตาย ไม่ตายจากกันไป เอาละ อ่า รับวูด บิดนะครับ บิดเจ็ตใช่ไหม บิดเจ็ต เอ่อสอง mission for enemy fight destroy นะครับ ใน สี่ร้อยแปดสิบ ไมล์ four หนึ่ง target destroy bomber ศูนย์ โอเค แล้วก็อะไรอ่ะ สามร้อยสามสิบ ฟัน สปิน นะครับ หนึ่ง recon photo อันนี้น่าจะเป็น อ่า เก็บ เก็บประวัติใช่ไหม <laughs> ว่าทำอะไรมาบ้าง โอเค แอร์ครับ เราคง เรามีอยู่ สองพัน คงไม่ต้องทำอะไรมั้ง ระบบ System Radar ตอนนี้มันยังไม่มีแต้มอะไรทำอะไรเยอะมาก เดี๋ยวเรา เราลุยก่อนเลยว่าอีกสักเกมนึง ผมไม่อยากให้มันยาวนั้นเราไปต่อเลย โอเค mission นี้ อ่า search และ recruit ช่วยเหลือ อ่า battery ammo dump อ่า enemy damage down อันนี้ ทำอะไร Motor Motor Factory at Some Seabig Seabuk Seabuk อะไร เอ่อหน้าทิ้งระเบิดมั้งที่ผมเดานะ เราควรภารกิจอะไร ค้นหาและช่วยเหลือดีไหม อันนี้แปดร้อยนะ ดูสภาพเงินการเงินก่อน Enemy Damage down Mission Success Bonus Perk ใช่ไหมโอ้ยอันนี้ได้ perk ด้วย อ่า for จะได้ perk Enemy Damage ลดลงนะครับนะ for สอง Mission อันนี้ก็น่าสนใจ มาดูได้ buff อ่ะนะ งั้นเอาอันนี้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเจ๊งหรือเปล่า โอเค พ้นแล้วครับ เราจะบินในระดับต่ำ take down เลย ไอ้ take off เลย take down ปืนปืนประจำตำแหน่งพร้อม Navigator กำหนดเป้าหมาย ไป โอเค เอา ล้อขึ้น บินต่ำบินต่ำ สภาพเครื่องเป็นไงบ้างจ่า โอเคครับ นี่น้ำมันคงเสถียรดี ก็ search ก่อน Destroy Ammo Store นะครับสอง Ammo อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน เตรียมก่อน โอเค mission ของเราอยู่ตรงนู้น ผมเซตไว้ก่อน ไป ตามนี้ไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เอาละฐานคลังไอเก็บไอเขาเรียกว่าไงคลังแสงมันอยู่ไหน Location กูว่าไง โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ดูแผนที่ โอเค อืมใกล้แล้ว โอเค เป้าหมายเห็นเป้าหมาย หน่วยพลระเบิด ใกล้ถึงแล้ว อุ้ยมีสองจุดว่ะ แต่ดูแล้วน่าจะมีป้อมปืนด้วย โอ้แย่แล้ว เราเห็นข้าศึก ไหนวะ เฮ้ย แต่ก็ใกล้ฐานระเบิด โอเค ตรงนู้น โอ้ open the door ใกล้จะทิ้งระเบิดแล้ว ไป เตรียม โอเค เดี๋ยวเราไป search ตรงนู้นเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย เรา เลี้ยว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 รอเลยเตรียมรอเลยเซตเตรียมเตรียมปล่อย มีป้อมด้วย บินต่ำอาจจะโดน อืม โอเค เป็นภารกิจสำเร็จโอ้ยผมกดภารกิจเสริม โอเคเดี๋ยวปิดประตูก่อน โอเคปิดประตู อ่าขึ้นประจำตำแหน่งครับจ่าพลปืนข้างหน้า ภารกิจเราสำเร็จแล้ววิ่ง ถอยโดนยิงโดนยิง อ้อยโดนยิงไหนมันยิงมาจากไหนวะ เรดาร์ตรวจไม่พบอ่ะโอเคนั่นนะตรงนู้นตรงนู้น ก่อนเรดาร์มันจะหายไป เชี่ยกี่ลำ โอ้ย โอ้ยโอ้ยตายแล้ว โคตรเยอะ กลับฐานเร็วกลับฐานเร็ว เอ่อช่างซ่อม reload เพชร reload ให้เพื่อนหน่อยเอ่อไฟนี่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  เริ่มมือระวิงแล้วโอเคเติมกระสุน โอเค เขียวเลยเสียววาบ หมดแล้วใช่ไหมไม่น่าตามมาแล้ว เอ่อตอนนี้น้ำมันเราเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะครับนะ พลขับ ขอดูหน่อยเรา จริงเราจะไปซัดต่อก็ได้นะ โอเค เราเห็นเป้าหมายแล้ว เตรียมลดลงภารกิจเราเสร็จแล้วไง <laughs> อย่าทำเยอะเลยอย่าโลภนะครับเดี๋ยวตายหมู่ คือเรามีหน้าที่คือทำลายคลังแสงใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเตรียมตรงนั้น อ่าชี้เป้าให้มันบินแล้ว ตีวงแป๊บหนึ่ง อันนี้ autopilot นะ ลอนดอนอยู่ข้างหน้า โอเคลอนดอนอยู่ข้างหน้า บอเอาเบลเอา วนหลายจังวะ โอ้ย วนหลายแท้ เดี๋ยวน้ำมันก็หมด เอาลงก่อนเลย คนละขับเตรียม โอ้โดนมาเป็นรู มัน <laughs> หลายรูเหมือนกันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยหลายรูอยู่ โอ้ยโอ้จะได้ อะไรเนี่ย โอเคเครื่องเครื่องติดจะลงเหนืออยากจะพังอะไรตอนนี้ ซ่อม คือจะพังก็ตอนลงเนี่ย ไฮดรอลิกมีปัญหาโอเคแต่ไม่เป็นไร Mission Success นะครับนะเกมชิวๆนะมันก็เกมชิวๆ โอเค เรือบินของเรานะครับปลอดภัยกลับมาไม่พัง ส่วนอะไรอ่ะ ลูกเรือของเรา เรียกว่าลูกเรือได้ไหม เออก็กลับไปปลอดภัยอุ้ยอัพเวลด้วย Engineer Boost นะครับบางคนยังไม่อัพไม่เป็นไร โอเค Performance Enemy Drive Put out Engineering Fire หรือว่า Reach of Low Attribute Quickly อาจจะช่วยไม่ให้โดนยิงง่ายขึ้นนะมั้งออกจากการ Engine Fire คือไม่โดนยิงเครื่องใช่ไหม เอ่อ Boost Speed ในการใช้ Richer ก็คือน่าจะเป็นไขควงมั้งในการ Fuel Mix นะครับซ่อมนั่นเองแต่ไม่รู้ซ่อมอะไร Aircraft Upgrade ตอนนี้ก็มี Arm Frame อะไร Armor Full Full Leg Mark หนึ่ง ก็อัปเกรดทั่วไปเดี๋ยวคงได้อัปเกรดกันไว้ part หน้า นะครับตอนนี้ก็ save แล้วเอาเป็นว่า กับผม MidtionG นะสำหรับเกมเอ่อ Bomber Crew นะก็ขออนุญาตประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยแต่ไม่อาจจะจริงๆอาจจะยาวเลยก็ได้นะโอเค mission เราก็มีเกียรติประวัติแล้วนะครับถ้าไม่ตายซะก่อนนะอ่ะถึงเวลาสมควรแล้วครับนะกับผม MidtionG ครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ชอบกดไลค์ครับใครหน่อยครับอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับเรามาเรื่องมือให้สะอาดปิดปากจมูกเข้าเวลาไปไหนครับช่วงนี้อากาศร้อนๆด้วยฝนตกด้วยอย่าลืมใส่เสื้อกันฝนนะครับถือร่มไปด้วยก็ดีนะครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผม MidtionG ครับกราบสวัสดีครับ
You're so.